มื้อนี้เราก็สิไปเฮ็ดแนวกินอยู่มุกดาหารนะครับ วังเทียมเมฆ ปิกนิกครับ หาหมู่อยู่ครับพี่น้อง อ้อมย่างตลาดนะครับ ไปทางกาฬสินธุ์ครับ ตามต่อไปครับ บิ๊กไบค์ครับ ไก่ป่าครับพี่น้อง ไก่ป่าบักอย่างงามครับ แต่ขาวพร้อม จัดไปครับ มาแล้วครับ ทีมงานของเฮาครับ ไปคำรามมาเลยครับ คือรอเถอะวะ อ้าว คือหมอดครับ ตั้งลำก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้แหละครับ เราจะไปเทสกันครับ แลมโบ <laughs> เสบียงเพียบ เฮาก็
ปกติ
ไปครับ เฮ็ดกับข้าวมุกดาหารครับมื้อนี้
แต่เก่าเต็มที่เลยอยู่
เอาแลมโบ เตะแล้วสิขายบ่ล่ะ คือคันสีเทานี่ไหม
เป็นไงบ้าง อยู่นั่นปะ อยู่ใหม่ปะ
เอามาถ่ายน้องเขาเนี่ย นี่สุดยอดเลยว่ะ ว่าไบเกอร์เลยครับพี่นี่
ได้แบบเลยใหญ่
เขาแต่งเป็นแสนพุ้นเด้อ แสนหนึ่ง
บ่จักคือกัน 5 ลิตร ว่าคันนี้ก็สิได้ ว่านี่ก็สิว่า 3 ลิตรกว่าอยู่ดอก
ห่าง
50 บาทเลย
ว่า สองเงิน 80 บาทซื้ออันนั้นล่ะ
สองเงินรถจัก
อัน
นี่เรียกว่าที่
ใช่ ใช่ อยากได้ครับ อยากรอครับผม จริงๆ อยากได้สองคัน โอ้ 407 ครับผม
มันเป็นคนจน รถจนก็ไม่มีจะขี่ มีแต่เกวียนเตรียมควายฉันดีอยากเอาไปไอ้ขี่ก็ไอ้เรือต้น รักน้องมาตั้งนมนานไถนาตะมานกลางแดดและฝน รักน้องถนอมน้องนักเป็นเพราะความรักพี่จึงยอมสู้ทน เห็นใจบ้างเถิดยอดรักอย่าอ่อนไปนักเลยแม่สาวหน้ามน ถึงพี่จะเป็นเจ้านาน้องไม่ต้องกลัวว่าพี่จะอับจนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อน
อ้าวขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อน
ขายข้าวเสียก่อนพี่จะพากวนอ่อนไปขี่รถยนต์ ถึงพี่จะเป็นเจ้านาน้องจ๋าอย่าได้คิดมองมน
เจอคนละสวยจังแล้วใครจะไม่มองออกข้าวผ่านนานแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่ที่ยังไม่คู่จ้องมันอยากได้น้องมาเป็นคู่ใจ ปากแดงเขียวคมหน้าชมทุกท่าทีมองเย้า